สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูแตยอีกครั้งนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษเนาะวันนี้นะคะครูแตยก็จะมาตีวข้อสอบให้นะคะเป็น exam นะคะก็เป็นข้อสอบเกี่ยวกับระดับชั้นป .6 นะคะก็จะมีข้อสอบ O n e t หรือว่า pre o n e t นะคะแล้วก็จะเป็นแนวข้อสอบสอบเข้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะคะข้อที่1นนะคะเรามาเริ่มที่ข้อที่1กันเลยค่ะนักเรียน w h a t are the same types of festival? คำว่า same นะคะแปลว่าเหมือนกันคำว่า t r i b e นะคะแปลว่าชนิดนะคะ t r i b e ชนิดแล้วก็ festival ก็คือเทศกาลนั่นเองคำถามนี้ถามว่าเทศกาลอะไรที่เป็นประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันเหมือนกันนะคะ อันที่หนึ่งสงกรานต์เดย New Year's Eve อันที่สอง Halloween Day, m o t h e r Day อันที่สาม Valentine's Day ลอยกระทงเดย์และอันที่สี่ Christmas Day Children's Day Children's d a ก็คือวันเด็กนะคะเทศกาลที่เหมือนกันนะคะเหมือนกับของไทยก็คือ ข้อที่1ค่ะสงกรานต์เดก,ก็คือปีใหม่ไทยอันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะระหว่างปีใหม่ไทยกับปีใหม่สากลของต่างประเทศนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคําตอบก็คือข้อ1น,นั่นเองค่ะข้อที่2องค่ะนักเรียนแซมบอกว่า Would you like some cake? Would you like some cake? คุณต้องการเคกไหม,มเวลาตอบนะคะ ลีจะตอบว่าอย่างไรข้อหนึ่ง is true อ๋อมันจริงไปเลยข้อ2 I don't know ฉันไม่รู้ข้อ3 no thanks และข้อ4 no I wouldn't นะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะตอบนะคะว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการนะคะนักเรียนสามารถบอกได้เลยว่า no thanks ไม่ต้องการแบบนี้นะคะอันนี้จะสุภาพนะคะคำตอบก็คือข้อที่2นั่นเองคะ่ะ หมายเลข3นะคะข้อ3นะคะนักเรียน what would you like to do on halloween days คุณจะทำอะไรนะคะในวันฮาโลวีนในเทศกาลฮาโลวีนนะคะข้อที่1 give rose give ก็คือให้ล o s ก็คือดอกกุหลาบให้ดอกกุหลาบในวัน h ฮ l โลวีนให้มั้เนี่ยเออไม่ให้เนาะข้อ2 f i v colors eight อ่าไปค้นหาไข่หลากสีนั่นเองนะคะอันนี้ใช้ในเทศกาลอะไรคะอ่าอันนี้วาเลนไทน์ใช่ไหมอันนี้เทศกาลอะไรคะอีสเตอร์เดย์ถูกไหมคะอีสเตอร์เดย์นะคะเทศกาลวันฟื้นคืนชีพของพระเยซูข้อ3ามแว็กโกชไมค์อันนี้แปลว่าผีนะคะอันนี้ก็ใช้ในเทศกาลฮาโลวีนและข้อ4ี่แฮฟฟ์บิกดินเนอร์อันนี้ ใช้ใจในเทศกาลคริสต์มาสนะคะก็กินอาหารร่วมกันเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ค,คือหมายเลข3นั่นเองค่ะนั m เบอรอันนี้จะเป็นเทศกาลเยอะหน่อยนะข้อ4นะคะนักเรียน tomorrow is halloween day วันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะลูกวันฮาโลวีนใช่ไหมคะ Jack and Jim go to the mall จ็คแอนด์จิมแก็จะไปที่ห้างสัพสินค้า to buy things for decoration decoration แปลว่าประดับตกแต่งอ่าก็จะไปซื้อของเพื่อมาประดับตกแต่ง watch v i l w day by u เขาจะไปซื้ออะไรข้อหนึ่ง p u m น k i n and bag ก็คือไปซื้อฟักทองกับกระเป๋านะคะไปซื้อฟักทองกับกระเป๋าข้อสอง l o s e and b l u o o กุลาบกับอะไรคะกับลูกโป่งนะคะอาจตัดข้อนี้ทิ้งไปเลยเนาะข้อ3 black cat dog ก็คือแมวสีดำนะคะแมวสีดำ and r i b b i t ก็คือโบหรือลิบินนั่นเองและข้อที่4นะคะก็คือ ghost man ก็คือ,อหน้ากากผีแล้วก็ witch hat ก็คือหมวกของแม่มดนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ,นอ,ขอ4นั่นเองคะ่ะต่อไป ข้อที่5 this sign mean สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรข้อที่1 no entry นเรียนจำไว้นะลูก no entry นะคะตัวนี้แปลว่าห้ามเข้าอ่าข้อ2 no litter อันนี้แปลว่าห้ามทิ้งขยะข้อ3 no smoking ห้ามสูบบุหรี่นะคะและข้อ4 no parking ห้ามจอด นะคะคห้ามจอดเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือหมายเลข2นั่นเองข้อที่6 when you see design you เมื่อนักเรียนเห็นสัญลักษณ์นี้นักเรียนควรทำอย่างไรข้อหนึ่ง choose speak quietly choose speak quietly choose ตัวนี้แปลว่าควรจะนะคะควรพูดให้เบาๆหน่อยนักเรียนว่าใช่ปะอืมไม่ใช่เนาะ ข้อ 2. should use your mobile phone ควรใช้โทรศัพท์มือถือ use แปลว่าใช้ค่ะอันนี้ควรใช้หรือไม่ควรใช้อ่าไม่ควรใช้นะคะข้อ 3. should keep your mobile p h o n keep แปลว่าเก็บรักษาควรเก็บรักษาโทรศัพท์มือถือและข้อ 4. should turn off จำไว้นะลูกนะ turn off แปลว่าปิดนะคะ ปิดโทรศัพท์มือถือนะคะอันนี้คำว่า turn off กับ turn on นะครูแต่ให้ความรู้นิดนึงเนาะ turn on แปลว่าเปิดนะคะ turn off แปลว่าปิดอันนี้จะใช้กับประเภทขอไฟฟ้านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะเช่นนีบอกว่าเรียนเปิดไฟนั่ก็บอกว่า turn on the light นะคะถ้าเรียนบอกว่านักเรียนเปิดพัดลม turn on the fan แบบนี้นะคะ ท่านเนี่นยบอกว่าเปิดหน้าต่างหน้าต่างไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหน้าต่างก็จะใช้คำว่า open แทนกับคำว่า close นะคะต่างกันตรงนี้นะคะ turn on แปลว่าเปิด turn off แปลว่าปิดใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ open and close ก็คือใช้เปิดปิดอะไรต่างๆที่ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปประตูหน้าต่างเนี่ยคะ่ะใช้ open กับ close นะคะเพราะฉะนั้นในสัญลักษณ์นี้ก็คือห้ามนะคะก็คือปิด ให้ปิดโทรศัพท์มือถือไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่6คือหมายเลข4นั่นเองค่ะข้อที่7ค่ะนักเรียน baby in car baby แปลว่าเด็กนั่นเองเคยเห็นสติกเกอร์นี้อยู่หลังรถใช่ไหม baby in car ก็หมายความว่ามีเด็กอยู่ในรถทีมบอกว่าจุดๆๆ because there is a child in a car จ,จุดเพราะว่ามีเด็กอยู่ในรถลิซ่าบอกโอเ okay, ค don't worry โอเคอย่าก,กังวลไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าอะไรข้อที่หนึ่ง be faster เร็วๆเข้าถูกไหมเนี่ยข้อสอง be hurry รีบรีบหน่อยข้อสาม be careful ระมัดระวังแ่าและข้อสี be quick เร็วๆเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือระวังใช่ไหมคะ,ะระวังมีเด็กอยู่ใน ในรถนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือหมายเลขอะไรคะลูกหมายเลข3นั่นเองต่อไปข้อที่8นะคะ h ีชู o u l d take ุดจุดจุด t better เตคำว่า get better นะคะแปลว่าดีขึ้นอ่าแปลว่าดีขึ้นนะคะ เราควรจัดทานอะไรให้อาการดีขึ้นนะคะข้อ1ซุปข้อ2เคก้กข้อ3มไอศครีมและข้อ4ชชี่ช็อกโกแลตคำตอบของข้อนี้คือซุปนั่นเองต่อไปไปที่ข้อที่9ค่ะ What's the weather to like today? สำนวนนี้แปลว่าวันที้สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะข้อที่หนึ่ง e l อันนี้แปลว่าฝนตกปรยปรยข้อสองสันน่ มีแดดจ้าข้อ3ฟอกกี้มีหมอกมากและข้อ4วินดีมีลมแรงเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือหมายเลข2นั่นเองค่ะต่อไปข้อที่10นะคะข้อที่10บอกว่าครูแต่แก้นี้นิดนึงเนาะแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเขาเขาเขาให้โจทย์คุณแต่พิมพ์โจทย์ โจทย์ผิดแบบหนึ่งเนาะ,ะแก้ตรงนี้ให้เป็นประเทศเวียดนามนะคะเีายวูจะใช้วิธีการเขียนเอาละกันเนาะ,ะข้อสิบ,บอกว่า we are from vietnam พวกเรามาจากประเทศเวียดนาม my flag is red ธงของฉันมีสีแดงนะคะวิดะเยลโลสตา a r แล้วก็มีดาวสีเหลืองตรงกลางมิดเดิแปลว่าตรงกลาง which is our flag ธงของฉันคือรูปไหนเอย่ยคำตอบคือหมายเลข2นั่นเองค่ะหมายเลข1เป็นธงของประเทศลาวใช่ไหม ประเทศลาวใช่ไหมคะหมายเลขสองก็คือเวียนนาหมายเลขสามก็คือตุรกีนะลูกนะหมายเลขสี่คือธงของประเทศอะไรคะลูกบราซิลใช่ไหมอืมต่อไปข้อที่สิบเอ็ดค่ะ with suggestion suggestion Sug ก็คือคำแนะนำนะคะ suitable ก็คือเหมาะสมอ่ะ มีคำแนะนำใดที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กผู้ชายคนนี้นะคะข้อหนึ่งดูมอ r e activity ให้ทำกิจกรรมมากขึ้นอันนี้เหมาะสมไหมเหมาะสมต่อไปข้อสอง change to eat healthy h e a l t h y food healthy food ก็คืออาหารที่มีประโยชน์นะคะให้เปลี่ยนมาทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้เหมาะสมไหม เหมาะสมนะคะต่อไปข้อ3 eat more junk food junk food ก็คือพวกอ,อาหารขยะพวกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทานแล้วมันอ้วนง่ายๆนะคะและข้อ4 walk for 10 more minutes ให้เดินอย่างน้อยวันละ10นาทีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ไม่เหมาะสมก็คือให้กินอะไรที่มันเป็นอาหารขยะเนี่ยเยอะๆนะคะกินมากๆมันทำให้อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ3นั่นเอง ต่อไปข้อ12ค่ะลูก Where did your last เออขอโทษ Where did your family go last weekend คำที่บอกเวลาในข้อนี้นะคะก็คือคีย์เวิร์ดก็คือ last weekend แปลว่าสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่แล้วก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แสดงว่าเทนนี้เกิดมาแล้วเป็นอดีตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเป็นอดีตจะต้องเป็น past simple past simple โครงสร้างของมันก็คือกริยาช่องที่สองครูตัดตัดทิ้งข้อสี่ครูตัดตัดทิ้งข้อสามเห็นวิวต้องเป็น future เห็น uh, going ก็ไม่ได้พอ going ต้องเป็น continuous เหลือข้อหนึ่งกับข้อสองข้อหนึ่งเป็นกริยาช่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคําตอบของข้อนี้คือหมายเลขอะไรคะลูกอ่าหมายเลขสองนั่นเองนะคะ went นะคะอันนี้ก็จะกลายเป็น We went to หัวหินมาจากช่องที่2องคำว่า go นั่นเองนะคะต่อไปข้อ13บค่ะลูก father eat, save, uh, is save is o n u s e s e v e c t i m e t e r a l l คุณพ่อสูง170คุณแม่สูง165และพี่ชายนะคะสูง160่งร้อยหกสิบเซนว e is correct คำว่า correct ใหม่แล้วแปลว่า ประโยคใดถูกต้องนะคะอ่านล่้ดูข้อหนึ่ง mother is taller than father คำว่า than นะคะตตวมี R เข้าไปอันนี้เป็น comparison การเปรียบเทียบขั้นกว่าคุณแม่สูงกว่าคุณพอ่อถูกไหมเนี่ยไม่ถูกแล้วนะคะต่อไป brother is taller than mother พี่ชายสูงกว่าคุณแม่ถูกไหมเนี่ยไม่ถูกอีกแล้วต่อไป mother is the tallest ถ้ามีคำว่าเดอแสดงว่าเป็นขั้นสูงสุดซูเปอร์ชีพดีกีนะคะการเปรียบเทียบมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะอะแล้วก็เติมลงไทยด้วย S นะคะ est ก็คือขั้นสูงสุดคุณแม่สูงที่สุดถูกไหมไม่ถูกเพราะฉะนั้นข้อ4 father is the t o l l e t คุณพ่อสูงที่สุดถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อขขนี้คือหมายเลข4นั่นเองง่ายๆเลยใช่ไหมคะต่อไปข้อ14ีค่ะลูก Which word has a different first vowel s o u f r o f other? เขาบอกว่าคำใดที่อันนี้แปลว่าแตกต่าง difference แปลว่าแตกต่างที่เสียงสระเสียงแรกแตกต่างจากคำอื่นนะคะสระเสียงแรกแตกต่างจากคำอื่นนะคะอะเราออกเสียงคำที่หนึ่ง salad salad คำที่สอง Cake Cake คำที่สาม Apple Apple คำที่ 4, Lam pton, Lam pton. ส,สี่ l e m e r t o n l e m e r t o n สระเสียงแรกก็คือตัว A นั่นเองนะคะอ่ะคุณแต่ออกเสียง Salad Salad สระเอถูกไหมค้ามสอง Cake Sara A Apple Sara และข้อสี่ l a m b o r g h i n สระแ a คำแรวเสียงต่างจากพวกคะถูกต้องค่ะหมายเลข2นั่นเองต่อไป which one is in the correct order ให้นักเรียนเรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องนะคะอ่ะเราจะบอกว่าข้าวผัดเนี่ยเป็นอาหารที่ดีเพราะฉะนั้นเราจะเอาคําว่าอะไรขึ้นต้นก่อนเลย Fried r i ส e ก็คือข้าวผัดใช่ไหมคะหมายเลขสองหมายเลขสองไฟไรส์ก็กลายเป็นไ r ไรส์ is good food นะคะ adjective ต้องตามหลัง verb to be เสมอนี่คือ verb to be และต้องอยู่หน้าคำนามเสมอเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือหมายเลขหนึ่งค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ เราจะบอกว่าอาหารคือข้าวผัดที่ดีได้ไหมก็ไม่ใช่เนาะต่อไปข้อ16ค่ะลูกแซนดี้จุดๆซินดี้ Cindy บอกว่าชิลีเป็นมาเลเซียนี่เป็นองชาติมาเลเซียเนาะทีนี้เวลาถามเราจะถามว่าอะไรหลักสังเกตง่ายๆนะักเรียนดัวนี้ก่อนนะลูกนะอันดับแรกนะคะ น้าเรียนดูคำว่า lift ที่แปลว่าอาศัยอยู่อันนี้เป็น Present ซ์ซถูกไหมไม่ใช่กริยาช่องที่สองแต่มันเป็นกริยาช่องที่เท่าไหร่กริยาช่องที่หนึ่งถูกไหมคะที่เติม s e s หรือไม่ขึ้นอยู่กับประธานถูกไหมอะทีนี้เมื่อมันเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนักเรียนตัดทิ้งไปเลยค่ะอันไหนที่ไม่ใช่กริยาช่องที่หนึ่งปรากฏว่ามีแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวที่ไม่ใช่กริยาช่องที่หนึ่งดีจะเป็นกริยาช่องที่สองของคําว่าดูถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเหลือสามข้อเหลือสองเหลือสามเหลือสี่เรามาดูต่อค่ะประธานตอบอะไรประธานตอบชีเพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องถามอะไรคะถามชีคู่ตาถามว่ามีชีกี่ข้อเอาละสิอ่ามีชีแค่ข้อเดียวง่ายมากเลยค่ะวิธีการเดาเข้อสอบตอบไปเลยค่ะคำตอบข้อที่สามถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคะ นี่ดูแค่นี้เองพ่อถามยูไม่ได้ถามยู you ต้องตอบ i อนะคะถามชีตอบชี้ถามฮตอบฮีนะคะยกเว้นถามยูตอบไแค่นี้เองนะคะวิธีการดูนะคะต่อไปข้อ17 a teacher carry สมบุก carry แปลว่าหิ้วนะคะแปลว่าหิ้วคุณครูเนี่ยหิ้วหนังสือมาบางส่วน which sentence is the same meaning ประโยคในข้อใดมีความหมายเหมือนกันอ่า meaning ก็คือความหมายนะคะอ่าเรามาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง s o บุกเว k w ์คแ c a ีอ y a t ีเหนังสือหิ้วคุณครูถูกไหมเนี่ยถูกไหมเอย่ยไม่ถูกนะคะอันนี้เป็นข้อนี้จะเป็น passive voice นะคะก็คือ,อยากนิดหนึ่งการถูกกระทำ passive voice เนี่ยจะต้องเป็น verb to be ต่อด้วยกริยาช่องที่3นะคะคู่แต่ตัดข้อนี้ทิ้งตัดข้อนี้ทิ้งไปเลยกริยาช่องที่หนสองหรือ3ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่เปลี่ยนรูปมันก็จะเติม ed ถูกไหมคะอ่ามี ed อยู่2ข้อทีนี้เราดูต่อข้อสอง book was c a r r r e d a t ทิชชู หนังสือถูกหิ้วคุณครูไม่ได้นะคะเวลาที่จะบอกว่าอะไรถูกหิ้วโดยใครก็จะบอกว่า s Some some b o o k s w e r e e a r r i e e by a t e s h i r t หนังสือถูกหิ้วโดยคุณครูนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อข้อ4นั่นเองนะคะต่อไปข้อ18 A t i r this morning at จุ this morning นกร้องเพลงเมื่อเชา้านี้อ่านกร้องเพลงเมื่อเช้านี้เองครูตาถามว่าคำว่า this morning นะคะคำว่า this morning เป็น tense อะไรนะคะเมื่อเช้านี้ครูตาถามว่าคำว่าเมื่อเชา้านี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้วผ่านไปหรือยังผ่านไปแล้วบอกว่า นกร้องเพลงให้ฉันฟังเมื่อเช้านี้สแสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วนะคะเราก็จะใช้เป็น part simple part simple เหมือนเดิมค่ะอดีตก็คือกริยาช่องที่สองกริยาช่องที่2ของคำว่าซิ n คือแสงนั่นเองนะคะ s i n แสงสั่ง ร้องเพลงส่วน A N G มาเดียเด่ยวๆไม่ได้อยู่แล้วต้องมี w e l b to be มาด้วยเสมอนะคะคำตอบของข้อนี้คือหมายเลข2นั่นเองข้อ19ค่ะลูกแพรวัน work as a zookeeper a few years ago มีคำว่า few years ago อีกแล้วนะคะเมื่อ2อสมปีที่ผ่านมาแสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือยังเอ่ยเกิดขึ้นแล้วอีกแล้วค่ะ ซ o o Keeper คืออะไรซู o k e เปอรก็คือผู้ที่มันผู้ที่ผู้ที่ดูแลสนสัตว์นั่นเองนะคะผู้ดูแลสนสวัตว์เนาะอ่ะเขาบอกว่าแพลวันเนี่ยเคยทำงานเป็นผู้ดูแลสนสวัตว์เมื่อเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา She can say เขาควรบอกว่าอะไรข้อหนึ่ง I am a zookeeper ฉันเป็นฉันเป็นผู้ดูแลวสนสัตว์แสดงว่า อันนี้ดูก่อนนะอันนี้เป็นกริยาช่องที่2ถูกไหมอันนี้เป็นกริยาช่องที่1แสดงว่าเหตุการณ์นี้เป็นปัจจุบันใช่เหตุการณ์นี้ปัจจุบันแพรวันยังเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์อยู่ไหมอาจจะไม่ได้เป็นแล้วก็ได้อันนี้เป็นการพูดในการในเชิงปัจจุบันเพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องข้อ2 i work มีคําว่า v work เหมือนกันเป็นกริยาช่องที่1เหมือนกันแสดงว่าเป็นปัจจุบันเหมือนเดิมแสดงว่าถูกไหมคะไม่ถูกต้องอืมต่อไป use to นะลูกจําไว้นะคะสำนวนนี้ used to สำนวนนี้แปลว่าเคยมีอยู่2ข้อคะ่ะคุณครูขาจะใช้คำว่าอะไรดีจำไว้นะลูกนะถ้าเราเป็นอาชีพจะต้องบอกว่า s e u to be อะไรนะคะย o u to be b ก็คือเ e r b to be นั่นแหละ I used to be a s u ูคิเปิดเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือหมายเลขหมายเลข3คะ่ะและข้อสุดท้ายข้อ20คะ่ะลูก h Often w o do you do exercise? คุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนอันนี้ถามความทีค่ะบ่อยแค่ไหนมีข้อไหนบ้างที่บอกความทีอ่ามีข้อเดียวคือข้อสาม never ที่แปลว่าไม่เคยเลยไม่เคยออกเลยนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อที่ข้อที่สานั่นเองนะคะอะสำหรับคลิปนี้ก็นักเรียนก็ได้ไปเยอะแล้วเนาะถ้าถ้าเบื่อ นะคะก็ก็ดูทีละ2ข้อ3ข้อก็ได้นะคะแล้วก็ย้อนย้อนดูเทคนิควิธีการทำข้อสอบเอาว่าเราดูตรงไหนดูกริยาเป็นหลักนะคะเวลาทำข้อสอบนะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปวันนี้ขอให้โชคดีในการสอบทุกคนคะ่ะแล้วก็สอบเข้ามมหนึ่งได้ทุกคนสอบผ่านทุกคนคะ่ะสวัสดีคะ่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆบาย